3 คอลัมน์เนี่ยนะต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือเคมีกับอินทรีย์ต่างกันอย่างฟ้ากับดินทำไมเฉพาะ3ไอคอลัมน์หลังนี่3อันเนี่ยเป็นสารที่อยู่ในดินนะแต่มันไม่ละลายน้ำพวกนี้มันได้จากจุลินทรีย์ในดิน จุลินทรีย์ในดินเนี่ยขัดเป็นทราย ไปละลาย ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ทองแดงก็แล้วแต่มันละลายได้ด้วยเอนไซม์ของมัน ที่มีฤทธิ์เป็นกรด แล้วก็ฟีดเข้าไปในไมโครรูทซึ่งเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ไอ้ตัวเล็กๆพวกนี้มันมีประมาณ70ตัว ซึ่งเกษตรเคมีเกือบจะไม่มีเลยเพราะว่าไม่สนใจ จุลินทรีย์ฆ่ามันหมด ฆ่าฆ่าฆ่าทุกขั้นตอนจุลินทรีย์ในดินเหลือนิดเดียวในขณะที่ดินในป่าหรือดินที่เราทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราดูแลจุลินทรีย์ไว้ ตามธรรมชาติก็ทำหน้าที่เขาซึ่งทำร่วมกับต้นไม้มาเป็นล้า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 นปีแล้วเนี่ยเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตัวนี้ต่างหากที่จะทำให้พืชแข็งแรง ไอสารตัวเล็กๆๆตัวนี้นะมันเป็นเหมือนยา เป็นยาตัวจริงที่ทำให้แข็งแรงทำให้มีภูมิต้านทาน ทำให้อายุขัยยืนยาว เรากินผักอินทรีย์ เราก็ได้ยาตัวนี้เข้าไปด้วย แต่เรากินผักเคมี เราไม่ได้ แถมเรายังได้ยาพิษเข้าไปอีกจากสารเคมีหรือสารปนเปื้อนเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงเข้าไปอีก มันคนละขั้วเลย และการปลูกผักอินทรีย์นั้นเป็น การฆ่าทุกขั้นตอนตั้งแต่การไถ การให้ปุ๋ยเคมี ให้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าอะไรพวกนี้ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยในดินหมดเป็นการทำบาปที่น่ากลัวมาก เรากำลังสอนให้เกษตรกรลงนรก เกษตรกรในประเทศเรามีแค่ไหน ก็ประมาณครึ่งของประเทศนะเอาคร่าวๆนะต้องเอาคนทั้งประเทศครึ่งประเทศลงนรกจากการทำเกษตรเคมีซึ่งอันนี้น่ากลัวมากซึ่งผมอยากจะกราบเรียน พระคุณเจ้าว่าเรื่องนี้ถ้ามีเวลาผมอยากจะลงลึกให้ฟัง แล้วเป็นพระเนี่ยเอ๊ะทำไมต้องมาเรียนเรื่องเกษตรด้วย ไม่รู้เรื่องเราก็ไปเทศสอนไม่ถูก เมื่อเราจะเทศสอนให้คนต้องครึ่งประเทศเนี่ยไม่รู้ได้ไงการทำเกษตรเนี่ยที่นึกว่าเป็นสัมมาอาชีโวที่จริงมันมิจฉาอาชีโวอ่ะ เมื่อก่อนนี่เกษตรกรรมสมัยก่อนเนี่ยเป็นสัมมาอาชีพใช่ แต่เดี๋ยวนี้เราเริ่มใช้เคมีใช้วิธีการแบบฝรั่งมันกลายเป็นมิจฉาชีโวไปเต็มตัวเลย เกษตรเคมีเนี่ยฆ่าทุกขั้นตอน คนกินไปก็ป่วยคนกินไปก็ตายคนกินไปก็เป็นมะเร็งให้ตัวเองก็โดนผลบาปจังๆเลยเพราะว่าเอาเคมีใส่ตัวเองเดี๋ยวก็โดนเองอ่ะ เกษตรกรเนี่ยก็ป่วยกันแหลกลาน เป็นมะเร็งไม่ได้แพ้คนกินเท่าไหร่ นะ นั่นอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากเรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญมากสำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นประเด็นเรื่องบาปกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ลองดูเทรนด์นะคือ แนวโน้มของโลกเรานะ ถ้าคนเคยไปต่างประเทศจะรู้จักไอ้ซุปยี่ห้อนี้ดีเป็นซุป number one ของโลกขายดีที่สุดโลกนะแคมเบลเนี่ยขายดีที่สุดโลก ปรากฏว่าปี 2015เนี่ยนะปีนี้เนี่ยนะไอ้ Fortune Magazine ที่เป็นนิตยสารที่มีอิทธิพลที่สุดของโลกเจ้าหนึ่งเนี่ยนะเอามาตีแผ่ว่าไอ้บริษัทแคมเบลนะยอดขายมันหายไปทันทีนะปีเดียวนะ4 billion ดอลลาร์ ยอดขายมันลดไป4 billion ดอลลาร์ 4,000 ล้านเหรียญคิดเป็นเงินไทยประมาณ 140,000 ล้านบาท ยอดขายของบริษัทบริษัทเดียวหายไปปีเดียว 140,000 ล้านบาทเพราะอะไรเพราะว่า คนเขาฉลาดขึ้น คนเขาฉลาดขึ้นฝรั่งเขารู้ข้อมูลเขาจะกินแต่ของที่เป็น fresh and organic เพราะถ้ากินของสดสด โดนความร้อนเขายังไม่อยากกินเลย ของที่ไม่เป็นออร์แกนิกไม่เป็นเกษตรอินทรีย์ก็ไม่กิน เขาหนีหมดแล้วแย่งอาหารกระป๋องเนี่ยมัน junk food เขาเลิกกินเลย ยอดหายทันทีปีเดียว140,000 ล้านบาทบริษัทนี้เรียกว่าเรียบร้อยแน่นอน ถ้าไม่ปรับตัวนะ เพราะนั้นจะเห็นว่าเราเนี่ยไม่ค่อยทราบข้อมูลก็เอาข้อมูลมาเรียนให้ทราบว่าเขาไปกันไกลแล้วเรื่องเกษตรอินทรีย์ บ้านเราเนี่ยล้าหลังที่สุดประเทศหนึ่งในโลกพิสูจน์ นี่ จั่วหัวนะ <coughs> เดนมาร์กนะ The world is first 100% organic country question mark เดนมาร์กเขาเตรียมตัวจะเป็นประเทศที่มีแต่เกษตรอินทรีย์ 100% ให้เร็วที่สุดเป็นนโยบายชาติของชาติเขา เขาต้องการไปให้เร็วที่สุด ที่จริงมีชาติอื่นอีกหลายชาติเขากำลังทำอย่างนี้แต่ว่ามีชาติหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เราไม่ค่อย นึกว่าเขาล้าหลังกับเราเยอะ ภูฏาน สาวๆรู้จักคิงจิกมี่ไหมโอ้สาวๆยิ้มพอพูดจริงไม่ได้ยิ้มทุกคนเลย คิงจิกมี่เนี่ยไม่ใช่รูปหล่ออย่างเดียว เป็นผู้นำที่ฉลาดมาก เขาประกาศมาเมื่อหลายปีแล้วบอกว่าภูฏานนะ จะเป็นเกษตร 400% ภายในปี 2020 อีก3 ปีข้างหน้า ภูฏานทั้งประเทศจะเป็นเกษตร 400% เป็นเป้าหมายของเขา ก็ไม่รู้เดนมาร์กจะก่อนหรือภูฏานจะก่อน แต่สองประเทศในผู้นำเขาฉลาดมากเขามองการไกลเขารักสวัสดิภาพคนในประเทศ เขารู้ว่าเกษตรอินทรีย์นั้นเป็นอนาคตของประเทศชาติ เป็นอนาคตของสุขภาพของคนในประเทศ เป็นอนาคตของ อายุไข ว่าไปแล้วก็คือพระพุทธศาสนา พระภูฏานก็เป็นศาสนาพุทธนิกายหนึ่ง นะเป็นมหายาน เขาก็ไปของเขาไกลแล้ว แต่ของเราเนี่ยเรายังไม่ค่อยตื่นกันในเรื่องนี้เพราะนั้นก็อยากจะฝากพวกเรานะจ๊ะโดยเฉพาะพระคุณเจ้าซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อพระมากกว่าเชื่อโยม เป็นพระก็ดีอย่างพูดแล้วคนเชื่อมากกว่า ตัวเองกำลังเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง เห็นข้างล่างไหมจ๊ะคนเขียนน่ะหลวงตาเอกภพ ชื่อว่า <coughs> สงครามมะเร็ง นะ อันนี้ หมอยังไม่กล้าเขียนนะ แต่หลวงตานี่อาจหารเงี้ยมาเขียนเรื่องสงครามมะเร็ง ก็อ่านหารสิไม่อ่านหารจะมาเขียนเลย เขียนยังไม่กลัวหน้าอีนั้นผมเดี๋ยวอ่านดูก็จะรู้ว่าเรามีอะไรที่แบบไม่ต้องกลัวถ้าเรารู้ทันเขาถ้าเราไม่รู้ทันเขาเราก็เสร็จสิเดี๋ยวหมอก็จับผ่าตัดฉายแสงคีโมแล้วคุณก็ตายอย่างทรมานที่สุดคุณก็ตายอย่างยากจนที่สุด หมดเนื้อหมดตัวเรารู้ เราก็ไม่เป็น ป้องกันเป็นเนี่ยใช่ไหมถ้าเราป้องกันไม่เป็นเราก็เป็นก็ต้องวิ่งไปกินยาไปหาหมอนะแล้วเป็นมากๆเขาจับผ่าตัดฉายแสงคีโมโห แย่จัง โชคร้ายจังถูกไหมเพราะนั้นเราก็ หาทางป้องกันกันดีกว่านะงั้นผม ขออนุญาตจบแค่นี้เพราะว่ารู้สึกเกินเวลามาแล้วก็ขออภัยพูดก็ขอบพระคุณมากที่ให้โอกาสนะครับครับก็ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะต้องขอกราบ
เจริญพรจ้ะเจริญพรจ้ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะจะอนุญาตให้มีญาติโยมได้ถามคำถามบ้างไหมเจ้าค่ะ
ได้เลยได้
คำถามแรกเลยนะคะกลูเตนเอ๊ะเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกมันอยู่ในข้าวสาลีมันอยู่ในแป้งสาลีแล้วเราจะหลีกเลี่ยงมันอย่างไรคะ
หยิบแค่ก็ไม่กินอะไรที่มาจากแป้งสาลีสักอย่างเส้นบะหมี่ก็มีใส่แป้งสาลีถูกไหมจ๊ะอันหนึ่งนะ <coughs> คือสมมติเรากินเจ อะไรไปซื้อเนื้อสัตว์เทียมมา
มีกึ่ง
เนื้อสัตว์ทำมีเครื่องนั่นคือกลูเตนนั่นคือกลูเตน คือกินเจนะถ้ากินไม่เป็นก็ป่วย พิสูจน์ได้แล้ววันหลังมีเราจะเล่าให้ฟังคนกินเจกินไม่เป็นนะป่วยเยอะแยะไปหมดนั่นกินเจต้อง รู้จักด้วยอะไรมันควรกินไม่ควรกินจ้ะมีข้อผิดพลาดเยอะเลยกินเจนะจ้ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโยมขออนุญาตเรียนกลับเรียนถามนะเจ้าค่ะว่าจริงๆหลักการที่เราจะทำชีวิตเราเนี่ยบางคนเนี่ยลดความอ้วนก็จะเคร่งเครียดจนเกินไปในเรื่องของการดูปริมาณของแคลอรี่มันถึงบางทีเข้าไปถึงขนาดแบบคล้ายๆว่าเป็นโรคจิตอ่อนๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะกลัวไปหมดอันนี้ที่ได้เรียน ที่ได้ความรู้จากพระอาจารย์ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันเราได้รับความรู้เป็นขั้นพื้นฐานว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแต่ที่สำคัญศัตรูร้ายที่สุดแล้วก็แฝงมาในอาหารของเรามากที่สุดและที่เราควรที่จะเลิกอย่างเด็ดขาดคืออะไรก่อนเลยเจ้าค่ะ
ก่อนเลยนะก็เอาง่ายๆนะเนื้อนมไข่น้ำตาล นะ แป้งสาลี นะจ๊ะ แล้วก็สารเคมีทุกอย่าง มนุษย์เราไม่ได้ สร้างขึ้นมาเพื่อรับสารเคมีสักชนิดเดียวเลยอะไรที่ไม่สารเคมีทุกอย่างเนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงให้หมด นะจ๊ะแค่นี้ก็ปลอดภัยไปเยอะทีนี้บางทีเราไม่รู้นอกจากเคมีมีเรื่องโลหะหนักอย่างพูดถึงอมัลกัมที่อยู่ในปากเราอันนี้ก็เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ถ้าเรื่องอื่นมันมีอีกมากแต่เมื่อเวลาจำกัดก็ขอพูดหลักๆแค่เนี้ยคิดง่ายๆ วิธีคิดคิดอะไรไม่ออกคิดอย่างเดียวเอ๊ะมนุษย์โบราณเมื่อหมื่นปีเขากินอะไรได้เขามีกินไหม ถ้าไม่มีเราจะไปกิน กินตามมนุษย์หมื่นปีกินได้แล้วก็ปลอดภัยที่สุด
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในความเมตตาของพระอาจารย์หลวงอาเอกภพที่ท่านอุตส่าห์เดินทางมาจากภูแสนดาวแล้วก็คิดว่าท่านญาติธรรมอีกหลายท่านค่ะยังมีคำถามในใจอีกมากมายแล้วก็ยังสนใจเรื่องของไม่ว่าจะเป็นลดความอ้วนก็ดีหรือว่าการรักษาสุขภาพอย่างอื่นๆในเรื่องของอาหารในเรื่องของวิถีวีแกนถ้าอย่างไรถ้าเกิดว่าท่านสนใจนะคะก็ลงทะเบียนไว้กับดิฉันก็ได้นะคะเดี๋ยวเรานัดหมายแล้วก็พากันไปศึกษาดูงานที่ภูแสนดาวกันค่ะนะคะแล้วถ้าเกิดท่านใดสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของหนังสือ สงครามแคนเซอร์สงครามมะเร็งเนี่ยนะคะก็แจ้งความประสงค์ไว้ที่ดิฉันได้เช่นเดียวกันไม่ได้ประกาศขายนะคะแต่ว่าให้ความสะดวกค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พวกเราเนี่ยได้น้อมจิตแล้วก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงที่ได้ให้
มากเลย
วิชาความรู้ที่สำคัญที่เราจะได้ไปใช้สำหรับตัวเองดูแลโลกใบเล็กของเราดูแลคนที่เรารักให้อย่างถูกวิธีดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าจริงๆแล้วท่านมีที่จะให้เราอีกมากมายเหลือเกินที่วันนี้ได้รับเนี่ยน่าจะสักไม่ถึง 10% จากความรู้ที่ท่านมีอยู่ดังนั้นการเป็นครูบาอาจารย์แม้แต่เพียงคำเดียวก็นับว่าเป็นครูแล้วขออนุญาตกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ อัญชลีวันทาอภิวาทอาจาริโยเมนาโถ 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 ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุสาธุอนุโมทามิ